mombie
สาเหตุที่เด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ยอาจารย์มันเกิดจากอะไรทำไมถึงคลอดก่อนกำหนดมันมีปัจจัยอะไรไหมครับอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วปัจจัยหลักๆค่ะเขาอาจจะแบ่งเป็นปัจจัยด้านแม่กับปัจจัยด้านลูก
ครับ
ปัจจัยด้านแม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีภาวะแทรกซ้อนบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ เช่นคุณแม่อาจจะมีความดันสูง
อ๋อ
คุณแม่อาจจะเสียเลือดคุณแม่อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างอาจจะเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เลือดอาจจะส่งไปเลี้ยงทารกได้ไม่ค่อยดีหรือว่าลูกในท้องได้ไม่ค่อยดีก็เลยทำให้การเจริญเติบโตในครรภ์ช้าหรือว่าไปเร่งปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้เจ็บท้องคลอดก่อนเวลา
ครับ อืม ครับ อืม อา
ซึ่งตัวคุณแม่เองซึ่งถ้าสมมติว่าคุณแม่ฝากครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์นะคะแล้วก็ฝากครรภ์สม่ำเสมอเนี่ยทุกโรงพยาบาลค่ะเชื่อว่าในประเทศไทยพยายามที่จะทำให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงที่สุดแล้วเขาก็เฝ้าระวังถ้าคุณแม่จำได้ในช่วงแรกๆเนี่ยฝากท้องเนี่ยอาจจะห่างหน่อยพอใกล้ๆคลอดนะคะจะให้คุณแม่มาทีเลยเพราะว่าเราอยากเฝ้าระวังไม่อยากให้เกิดก่อนกำหนด
ครับ ครับ ถี่เลยครับ อา
แต่ในขณะเดียวกันนะคะลูกเอง
ครับ
ถ้าสมมติว่าลูกไม่ค่อยแข็งแรงลูกอาจจะมีภาวะอาจจะมีความพิการแต่กำเนิดอันนี้ดูน่ากลัวไปหน่อยนะคะหรือว่าจริงๆเขาอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างที่เขาเร่งคลอดตัวเอง <laughs> ที่ทำว่า
ออกมาเร็วเกินไปหน่อย
ค่ะแต่โอกาสแบบนี้ก็ปัจจัยทั้งสองอันนี้ค่ะก็ปัจจัยด้านแม่อาจจะเยอะกว่า
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงคุณแม่มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างไหมที่จะอาจจะส่งผลกับการคลอดก่อนกำหนดของคุณแม่ของคุณลูกได้
จริงๆถ้าแบ่งง่ายๆเลยก็คือน่าจะกายกับใจเนี่ยค่ะถ้าสมมติว่าตัวกายเองอะค่ะหมายถึงว่าใจถ้ากายเองคุณแม่สุขภาพแข็งแรงคุณแม่ไม่มีโรคประจำตัวคุณแม่กินอาหารที่ดีมีประโยชน์คุณแม่พักผ่อนเพียงพออันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เราอยากให้ลูกเราแข็งแรงเราปฏิบัติได้แบบนี้
อ๋อ ครับ อืม ครับ
มันจะเป็นเรื่องที่ ลูกในท้องก็จะแข็งแรงแต่ทีนี้
อืม
มันก็จะมีใจอะค่ะบางทีเราห้ามใจไม่ได้นะคะกังวลเครียดตลอดเวลากังวลหลายๆเรื่องมันก็อาจจะทำให้ลูกเครียดโดยไม่รู้ตัว
ห้ามใจไม่ได้
พอลูกเครียดโดยไม่รู้ตัวลูกอาจจะทำให้หัวใจลูกเต้นผิดปกติอาจจะมีฮอร์โมนบางอย่างที่อาจจะเร่งคลอดก็ได้
อืม อืม อายุคุณแม่มีส่วนส่งผลกับเรื่องนี้ไหมคุณแม่วัยใสอายุน้อยหรือคุณแม่อายุเยอะๆส่งผลกับการคลอดก่อนกำหนด
ถ้าตามสถิติที่เราเก็บย้อนหลังเนี่ยจะเจอว่าทั้งอายุน้อยแล้วก็อายุมากเนี่ยมีผล
ครับ อา
แต่ในปัจจุบันเนี่ย <laughs> ถ้าสมมุติเรารู้กันก็คือว่าอายุมากเนี่ย
อายุมากเนี่ยแหละ
คลอดเยอะละเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุมากเนี่ยตอนนี้เหมือนตั้งใจจะอยากมีลูกแล้วเราจะดูแลตัวเองดี
ครับ ใช่ เดี๋ยวนี้คนมีลูกกันอายุมากขึ้นมีปั๊บก็รู้เยอะอ่านเยอะกังวลมากมีค่วามเครียดนะครับที่อาจารย์บอกเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องทำใจให้ความสุขนะครับความ
ใช่ ใช ค่ะ จริงๆเพราะว่าเราได้อะไรนะคะได้ของขวัญที่มีค่าที่สุดเราก็ต้องดูแลเขายังไงให้เขามีความสุขเหมือนอย่างที่เรามีความสุขถ้าเรากังวลเขาเยอะตอนนี้เหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดถ้าคุณแม่กังวลเยอะพอเสร็จแล้วเราจะอาจจะพลาดหรือว่าเสียใจกับสิ่งที่เราไปกังวลล่วงหน้าทั้งๆที่ตอนนี้เวลาที่เราทำน่าจะต้องเป็นเวลาที่เรามีความสุขร่วมกับเขาไปก่อน
อืม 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 อา ครับช่วงที่คุณแม่ใกล้ๆคลอดหรือคนที่ใกล้คลอดเขาควรจะต้องมอนิเตอร์อะไรบ้างสำหรับคนที่อาจจะมีภาวะที่มีความเสี่ยง
โดยปกตินะคะถ้าสมมติว่ามีแนวโน้มเส้นเจ็บครรภ์ถี่
ครับ
มากกว่ากำหนดหรือว่าเริ่มมีมูกเลือดออกหรือส่วนใหญ่จะเจ็บท้องถี่อะค่ะก็คุณแม่ต้องรีบมาโรงพยาบาล เพราะการรีบมาโรงพยาบาลนะคะตอนนี้เรามีวิวัฒนาการสมัยใหม่หลายอย่างเหมือนกันคุณแม่ก็จะได้มานอนนิ่งๆเพื่อจะดูว่าเอ๊ะการเจ็บครรภ์นั้นอะมันจริงหรือมันหลอก
อืม ครับ อา
ทีนี้ถ้าสมมติว่ามีแนวโน้มว่าจะจริง
ครับ
แล้วเกิดก่อนกำหนดเนี่ยนานไหม
อืม
ถ้าสมมติว่าจะเกิดก่อนกำหนดนานเนี่ยเราจะมียาฉีดบางตัว
อื
ซึ่งจะเข้าไปช่วยในการที่ทำให้ปอดเนี่ยมันทำงานแบบรอไว้เลยรอไว้เลยเพราะฉะนั้น
ม อ๋อให้เตรียมความพร้อมให้กับน้องไว้ก่อนเลย
ใช่ ใช่ค่ะเราก็จะมีฉีดให้ประมาณสัก4เข็มอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าคลอดออกมาปอดเขาก็จะได้มีความแข็งแรงระดับหนึ่ง
ครับ ครับ เขาเตรียมเหมือนเตรียมความพร้อมไว้
ถ้าสมมุติว่ามีแนวโน้มจะคลอดก่อนกำหนดโรงพยาบาลก็มีทางที่จะช่วยไว้ก่อนคือก็ไม่อยากให้เกิดมาแล้วมีปัญหาเยอะ
ล่วงหน้า อา ครับ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ในช่วงของใกล้ๆจะคลอดเนี่ยค่ะอาจจะ30กว่าสัปดาห์เนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็สังเกตตัวเองเฮ้ยเราเคยเจ็บแบบนี้ไหมแล้วมันเจ็บแบบนี้มันนานจังเลย
อืม ครับ
อย่าชะล่าใจมาโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าเขาก็อาจจะให้คุณแม่นอนนิ่งๆเพื่อจะสังเกตแล้วก็คอยดูว่าเอ๊ะมันเกิดความผิดปกติจนจะคลอดจริงหรือเปล่า
อืม ครับอืม